ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอบแล้วนะครับ มีงาน meeting หรือไม่มีไม่เสียใจ เพราะว่าปกติเนี่ยก็สร้างผลงานให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเนี่ยได้รับชมกันในทุกๆวันอยู่แล้วนะครับ ล่าสุดครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยตอบนักข่าวครับ เรียกได้ว่า skill การตอบนักข่าวของน้องในแต่ละครั้งนะครับ ทุกวันนี้เนาะถือได้ว่าตอบเก่งมากๆ แล้วก็มีสติในการตอบมากๆเลยนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับทางด้านนักข่าวเนี่ยก็เข้าไปจี้ถามนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีงาน meeting หรือไม่มีเนี่ยอุ๋งอิ๋งจะรู้สึกยังไง รู้สึกเสียใจไหมนะครับอุ๋งอิ๋งก็ตอบได้อย่างชาญฉลาดมากๆครับ มีไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้หนูก็สร้างสรรค์ผลงานให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันอยู่แล้วนะครับ โอ้โห ทุกคนคำตอบของน้องคือขนลุกมากๆ ไม่คิดว่าน้องนะครับจะมี skill การตอบที่แบบโอ้โหอัจฉริยะขนาดนี้นะฮะนะตอบได้ดีมากๆสำหรับเมื่อวานนี้นะครับทุกคน อุ้มอิมเข้าใจนักข่าวนะครับทุกคนที่ทำไมถึงถามน้องแบบนี้ หลายคนก็เข้าไปตำหนินักข่าวนะว่าสมควรถามไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหมครับทุกคน อุ้มอิมมองว่านักข่าวเนี่ยก็โดนโดนคำถามนี้เหมือนกันเหมือนกับว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านน่ะฝากไปถามเฮียหน่อยแล้วก็บอสโจนะว่าเอ๊ะทำไมงาน meeting ของอุ๋งอิงเนี่ยทำไมถึงเงียบไปยังไม่มีการออกมาขายบัตรสักทีนะครับทุกคนซึ่งแฟนคลับ เอฟ ซี แล้วก็หลายๆท่านนะไม่รู้ว่าเป็นแบบว่า เอฟ ซี ทางด้านไหนบ้างนะ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี อุ๋งอิงนะครับทุกคนก็เข้าไปถามนักข่าวในช่องข่าวกันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันอุ้มก็เข้าไปดู feedback อยู่ว่าตามเฮียหน่อยให้หน่อยบางคนบอกแบบนี้ถามบอสโจให้หน่อยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเมื่อวานนี้ นักข่าวหลายๆช่องไม่ว่าจะเป็นติ่งบันเทิง Lady Society ที วี พูนะครับหรือว่าหลายๆช่องเนี่ยก็เข้าไปถามอุ๋งอิงนะครับว่าสรุปแล้วถ้ามีงาน meeting หรือว่าบอสโจประกาศว่าไม่มีเนี่ยน้องจะรู้สึกยังไงนะครับทุกคนแล้วก็อุ๋งอิงตอบแบบได้ใจแฟนคลับทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะครับแฟนคลับก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะว่าเอ๊ะมีไม่มีก็ไม่เป็นไรเราก็รักน้องอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่า อุ๋งอิงเนี่ยเป็นคนที่ มอบความสุขให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกวันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามีก็ดีไปครับทุกคนถ้ามีก็ดีเพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยก็อยากไปเจอน้องแบบ Meet and Greet อยากจัด ความสุขให้กับน้องนั่นเองครับทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยการจัด meeting เนี่ยมันคือการมอบความสุขให้ทั้งสองฝ่ายเนาะอย่างศิลปินเองอย่างตัวอุ๋งอิงเองเนี่ยก็ทำหน้าที่มอบความสุขให้กับแฟนคลับในวันที่ meeting นะครับแล้วก็แฟนคลับเองเนี่ยก็ซื้อบัตรเข้าไปดูเพื่อที่จะอยากให้อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมีความสุขเช่นเดียวกันเพราะว่ามันเหมือนการแลกเปลี่ยนความสุขซึ่งกันและกันนะครับสำหรับงาน meeting เนาะอุ้มอิ่มคิดแบบนั้นนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้ว
ก็จนมาถึงทุกวันนี้ก็เพราะ สติ
ณทุกวันนี้ถึงมีหรือไม่มีเนี่ย
สติสติจริงๆนี่บอสโจพูดเอาไว้แบบนี้
เรามองว่าการ meeting แฟนคลับของอุ๋งอิงเนี่ยเกิดขึ้นทุกวันอยู่แล้วอย่างน้องไปด้านหน้าเวทีใช่ไหมครับเหล่าบรรดาบ้านฮักเหล่าบรรดาพ่อฮักแม่ฮัก ทุกๆบ้านนะครับทุกคนก็เข้าไปให้กำลังใจน้องด้านหน้าเวทีอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิ้มมองว่ามีไม่มีก็ไม่เป็นไรเหมือนที่น้องพูด เรามีความเห็นเหมือนกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยว่ามีไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะว่าน้องเนี่ยก็มอบความสุขให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีอยู่แล้วนะ เออนะ เราก็คิดแบบนั้นนะครับทุกคน แล้วก็ถ้าถ้ามีก็คือก็ดีครับทุกคนก็ดีเหมือนกับว่า อองค์กรเนี่ยก็คือจะได้แบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรมีศิลปินไปร่วมด้วย แล้วก็เหมือนกับว่าจัดจัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้น้องเนี่ยมีความสุข แล้วก็ศิลปินภายในวงภายในค่ายเนี่ยมีความสุขตามไปด้วย เพราะว่าโอ้โหคิดว่าถ้ามีงาน meeting นะข่าวเนี่ยทุกๆข่าวก็คือเอาไปตีกันหนักมากแน่นอนครับข่าวดังแน่นอนถ้าอุ๋งอิ๋งมีงาน meeting แฟนนะซึ่งก็เป็นหมอลำวงแรกด้วยนะครับที่ทำแบบนี้นั่นเองครับทุกคนเนาะอุ้มอิมมองว่าก็เป็นมิติใหม่ของวงการหมอลำเช่นเดียวกัน ถามว่าฐานแฟนคลับแบบไหนถึงจะทำ meeting แฟนแฟนได้เนี่ย ฐานแฟนคลับแบบอุ๋งอิ๋งเลยนะครับต้องบอกว่าเป็นต้องเป็นฐานแฟนคลับที่คนทั่วประเทศรักน้องจริงๆ ถึงจะทำแบบนี้ได้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มอิมมองว่าก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับในส่วนของวันนี้ครับทุกคนอุ๋งอิ๋ง พ่อโจนะครับแล้วก็เฮียหน่อย จะมีการแถลงข่าวเหมือนกับจะมีการจะเปิดตัวอะไรสักอย่างครับทุกคนเรามารอลุ้นกันซึ่งอิมทราบแล้วแอบทราบมาแล้ว แล้วก็คิดว่าทุกคนหลายคนก็คงจะทราบแล้ว แต่ว่า เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดีกว่าเหมือนกับว่าบอสโจยังไม่ได้เปิดเผยที่ไหนเลยนะครับวันนี้ในช่วงบ่ายเนี่ยเขาก็จะมีการแถลงข่าวกันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็ก็รอครับทุกคนรอเหมือนเดิมไม่ว่าลูกสาวเนาะจะไปปรากฏตัวที่ไหนอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็รอทำข่าวนะครับไม่ว่าพ่อโจจะประกาศอะไรเราก็รอทำข่าวนะครับทุกคนซึ่งก็เกิดขึ้นแล้วสำหรับกลุ่มบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญนะครับตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ช่วยกันนะครับเป็นหนึ่งแรงใจให้กับมาลัยสำหรับพ่อลูกคู่บุญคู่นี้นะครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มตอนนี้เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง สามารถเข้าไปได้นะครับที่กลุ่มพ่อลูกคู่บุญพ่อโจอุ๋งอิ๋งนะครับฝากทุกคนด้วยกลุ่มนี้ก็คือเป็นทางอุ้มอิ่มนะครับเป็นเป็นเป็นเสาหลักแล้วกันที่ทำกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็มีทีมแอดมินที่ช่วยกันในกลุ่มนะครับก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับนะสำหรับวันนี้เนี่ยโอ้โหการแถลงข่าวจะจะมาในแนวโน้มไหนในเรื่องของงาน meeting ในเรื่องของศิลปินต่างๆที่เข้ามากับสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดวันนี้เราก็รู้สึกยินดีหมดนะครับแล้วก็เรารอติดตามข่าวนะครับทุกคนวันนี้มิมก็รอทำข่าวอยู่แล้วก็รอแจ้งทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาดูข่าวอุ้มอิ่มเนาะอุ้มอิ่มดีใจมากๆที่ทุกคนเนี่ยเข้ามา support อุ้มอิ่มเหมือนกันนะครับอุ๋งอิงบอกว่า อุ้มอิ่ม หล่อหรือสวยสวยเลิศนะครับน้องก็ได้มีการ พูดกลางไลฟ์สดนะว่าพี่แองจี้บอกว่าไม่เคยเจออุ้มอิ่มตัวจริงเลยอุ๋งอิ๋งก็บอกว่าพี่อุ้มอิ่มตัวจริงเนี่ยหล่อแล้วก็สวยเลิศนะ <laughs> นะครับทุกคนเนาะก็น่ารักขอบคุณน้องด้วยที่พูดถึงเราบ่อยๆเวลาอุ้มอิ่มเข้าไปในไลฟ์สดบ่อยๆเนี่ยน้องก็จะทักทายตลอดนะครับอุ๋งอิ๋งเป็นคนน่ารักมากน่ารักมากแล้วก็ทักทาย เอฟ ซี ทุกคน น่ารักจริงๆนะครับแล้วก็คิดว่าน้องนะครับทุกคนไปได้ไกลคิดอยากเห็นอุ๋งอิ๋งทัวร์ยุโรปนะเราคิดว่าหลายคนอยากเห็นอุ๋งอิ๋งทัวร์ยุโรปแล้วก็คิดว่ามีวันนั้นแน่นอนนะครับแล้วก็ นะอยากให้น้องประสบความสำเร็จ ไปอีกขั้นหนึ่งตอนนี้คือน้องเนี่ยไประดับโลกแล้วเหลือแค่ทัวร์ยุโรปทัวร์คอนเสิร์ตตอนนี้คือรอจังหวะแล้วก็โอกาสคิวที่แบบสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยว่างจริงๆแต่ตอนนี้คิวงานแบบ เยอะเหลือเกินนะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับทุกคนใครมีความคิดเห็นยังไงก็ คอมเมนต์มาได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่อง meeting แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เห็นว่ายังไงอยากให้มีไหมหรือว่าอยากอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็น้องตอบแล้วว่ามีไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะสำหรับความรู้สึกของน้องอุ๋งอิ๋งพูดเสมอว่า ไม่อยากเป็นที่หนึ่งในวงการนี้ขอเป็นที่หนึ่ง ในใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็พอนะครับก็น้องเป็นหนึ่งในใจของพวกเราแล้วนะตอนนี้นะครับนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ่มมองว่าโอ้โหเมื่อวานนี้นักข่าวถามคำไหนเนี่ยอุ๋งอิ๋งคือตอบได้หมดเลยนะครับน้องเก่งขึ้นมากๆนักข่าวก็ชมว่าช่วงนี้โอ้โหออกรายการทีวีเป็นว่าเล่นเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับคือน่ารักมากๆแล้วก็ต้องบอกต้องขอชื่นชมจริงๆในความสามารถน้องในความที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่ มีอะไรก็ตอบแบบบ้านๆตอบแบบดิบๆนะครับน้องไม่มีอะไรที่เสแสร้งน้องเป็นคนที่ ดิบๆบ้านๆเป็นคนที่ไม่มีอะไรปรุงแต่งจริงๆเนาะเราถึงรักน้องจนถึงทุกวันนี้นะครับสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเราเองนะครับ ก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องมิมข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญก็เข้าไปได้ตอนนี้เกือบจะ หนึ่งพัน คนแล้วขอบคุณนะครับที่ support อุ้มอิ่มด้วย support อุ๋งอิ๋ง support พ่อโจด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ